กำลังหาเก๋งอีโคคาร์ 5 ประตูเกียร์ออโต้เล็กกระทัดรัดขับง่ายนะครับ คันนี้นะครับ Honda Brio 1.2V ปี 2012 นะครับ มาแบบสภาพสวยสมบูรณ์ แล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน Starcar รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถเก๋งอีโคคาร์จากแบรนด์ Honda นะครับ กับเจ้า Honda Brio 1.2V ปี 2012 นะครับ คันนี้มาในราคา 309,000 บาทนะครับ แต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้ แคปคลิปนี้ไปรับส่วนลดไปเลยนะครับ 10,000 บาท จะเหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะยังไม่หมดเท่านี้นะครับ จะได้ในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าประกันภัย ค่าจัด ค่าโอน แล้วก็ค่าดำเนินการ ตรงนี้เราฟรีให้หมดเลย บอกเลยว่าแค่แคปไปก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะฮะกำลังหารถหัดขับอะไรต่างๆขับง่ายๆขับไม่ยากคันนี้เล็กกระทัดรัดมากนะครับ แล้วก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับกับเจ้า Honda Brio คันนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็รอติดตามกันได้เลยนะครับโอเคครับผมเรามาดูในส่วนของภายในกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของภายในเจ้าคันนี้นะครับ สภาพและออปชั่นอะไรต่างๆก็นี่แหละครับดูได้เลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ดูสวยสมบูรณ์อยู่มากนะครับนี่นะครับเบาะผ้าแรงต่างนะครับร่องรอยนะครับ ก็อาจจะมีเปื้อนเล็กน้อยแต่ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดย้ำให้อีกรอบนะครับ นี่อะไรต่างๆก็บอกเลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดรอยขีดข่วนอะไรเลย สภาพนี้สภาพค่อนข้างดีนะครับผมนี่ ดูได้เลยนะครับ สภาพอะไรต่างๆก็ค่อนข้างโอเคเลยมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมารีวิวออปชั่นภายในกันนะครับผมนี่นะฮะมาสตาร์ทเลย นี่นะครับโอ้โหสตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับ ไม่มีกระตุกหรือหน่วงเลยนะครับคันนี้นะครับในส่วนของเลขไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 131,915 กิโลเมตรนะครับไมล์ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าก็ตกอยู่เพียงปีละ 13,000 เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับกลางๆ บอกเลยว่าไมล์ประมาณนี้สภาพประมาณนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาในส่วนของออปชั่นแรงต่างคันนี้ก็ดูได้เลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับ Airbag นะครับคู่หน้า 2 ฝั่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะคู่หน้า 2 ฝั่งแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเพิ่งชี้ไปก็บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับในส่วนของออปชั่นด้านข้างอะไรต่างๆตรงนี้นะครับมีในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่ดูได้เลยนะครับอะไรต่างๆตรงนี้ปรับไฟฟ้ามาแล้วนะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยครับไม่ต้องไปเป็นก้านหมุนตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็นี่นะครับในส่วนของกระจกนะครับหน้าต่างอะไรต่างๆตรงนี้ นี่ครับเป็นออโต้ด้วยนะครับนี่โอ้โหสำหรับรถปี 2012 นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่มาแล้วต่อมานะครับในส่วนของเครื่องเสียงก็จะเป็น FM AM นะครับสามารถต่อ USB AUX ได้แต่จะยังไม่มีในส่วนของ CD หรือว่าต่อในส่วนของพวก บลูทูธอะไรอย่างนี้นะครับรถปี 2012 ตอนนั้นเครื่องเสียงก็ยังไม่ได้สามารถต่อในส่วนของบลูทูธได้นะครับนี่นะครับแต่ก็จะมีในส่วนของ USB AUX มาแทนนะครับผมอ่ะถัดมานะครับในส่วนของแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ปรับมือนะครับหรือแอร์ manual นั่นเองก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับอะไรต่างๆก็ปรับได้ค่อนข้างโอเคเลยครับโอ้แอร์ค่อนข้างเย็นเลยนะครับนี่นะครับอะไรต่างๆก็สามารถกดได้หมดนะครับ AC อะไรต่างๆนี้นะครับแล้วก็ มาถัดมานะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนปลั๊ก power outlet มาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเสียบอะแดปเตอร์นะครับต่อเป็น USB ชาร์จไฟมือถือได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีนี่นะครับช่องใส่แก้วน้ำมาให้อีก 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแย่งกันไปนะครับนั่งไว้ 2 คนไม่ต้องแย่งกันเลยมีมาให้ครบๆนะครับอ่ะ แล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบแถวตรงนะครับที่มีนี่นะครับเป็นโหมด S มาให้ด้วยนะครับเหมือนโหมดสปอร์ตนะครับไว้ขับเร่งแซงอะไรต่างๆก็ทำได้นะครับผมอ่ะแล้วก็มีโหมด L นะครับไว้ใช้เวลาขึ้นทางชันนะครับหรือขึ้นเขาลงเขานั่นแหละครับตรงนี้ก็คือค่อนข้างโอเคเลยนะครับอะไรต่างๆเกียร์ตรงนี้ครบเลยนะครับถึงแม้จะเป็น Eco Car ก็ตามนะครับผมอ่ะ ในส่วนของภายในอะไรต่างๆออปชันก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าเขาสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงเครื่องยนต์อะไรนะครับผมนี่นะครับในส่วนเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วนะครับมาพร้อมกับ iVTEC นะครับ 90 แรงม้าเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถ 4 สูบนะครับแรงต้นก็อาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็พูดกันตรงๆแต่ว่าไหลไปแน่นอนนะครับ4สูบสำหรับใครที่ต้องการเจ้าคันนี้นะครับไปขับในช่วงของต่างจังหวัดแรงต่างตัวนี้ก็ยังทำได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของอะไรต่างๆนะครับนี่ก็ดูได้เลยนะครับสภาพนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่คานหน้านะครับอะไรต่างๆนี่ไม่มีบูดเบี้ยวแน่นอนนะครับผมนี่ลุงกลมนะครับนี่เม็ดอาร์อะไรต่างๆยังอยู่ดีกันอยู่เลยนะครับนี่แล้วก็เบ้าโช้คนะครับนี่ดูได้เลยว่าคันนี้นะครับเบ้าโช้คอะไรต่างๆนะครับผมซีลอะไรต่างๆนี่เดิมๆนะครับผมนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะฮะนี่ ซีลอะไรต่างๆเดิมๆนะครับผมนี่เม็ดอาร์คก็เดิมๆนะครับเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปตัวเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาโปรงคันนี้นะครับสภาพก็เดิมๆเหมือนกันนะครับนี่ดูได้เลยนะฮะนี่ไม่มีรอยนะครับขยับหรือรอยไขมาเลยแม้แต่น้อยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับซีลอะไรต่างๆนะครับดูได้เลยนะครับนี่นะครับติ๊กเกอร์อะไรต่างๆตรงนี้ก็อยู่นะครับมอกติ๊กเกอร์นะครับนี่ติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คนะครับผมแล้วก็นี่นะครับจิกให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะยังจิกเข้าอยู่เลยนะครับนี่นะฮะดูได้เลยนะครับนี่บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะครับสภาพโอเคมากเลยนะครับนี่นะครับติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆติ๊กเกอร์เดิมๆอะไรต่างๆตรงนี้ครับรอยน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีขยับนะครับผม อะไรต่างๆตรงนี้สภาพสวยสมบูรณ์มากนะครับถ้าใครยังไม่กล้าไว้ใจยังไม่กล้าซื้อกับเราเรามีรับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลไปด้วยนะครับพร้อมกับการรับประกันอีกกว่า 179 รายการเลยนะครับบอกเลยว่าอุ่นใจได้เลยนะครับออกรถกับเราปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วก่อนออกรถนะครับเรามีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก่อนออกรถนะครับออกไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเราจัดการให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ขับกันไปใช้ได้อย่างยาวๆเลยมาเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของสภาพรอบคันกันเลยนะครับในส่วนของสภาพด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับก็ดูได้เลยว่าคันนี้นะครับมาพร้อมสีฟ้าสีสดใสนะครับนี่ดูได้เลยว่าค่อนข้างสีสวยเลยนะฮะสภาพอะไรต่างๆคันนี้ก็สภาพดูดีมากนะครับผมดูได้เลยนะครับโคมไฟอะไรต่างๆไม่มีเหลืองแตกร้าวแล้วก็โครเมียมอะไรต่างๆก็ยังใสๆเลยนะครับนี่ดูนะครับเงาวิบเลยนะครับนี่สภาพนะ part สีดำกระจังหน้าอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีแตกหักอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับนี่สภาพของฝากระโปรงนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับนี่อะไรต่างๆก็ยังดูสวยสมบูรณ์อยู่นะครับผมด้านหน้าบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับคันนี้ได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับหลอดข้างในเป็นฮาโลเจนนะครับผมอะไรต่างๆก็สภาพเดิมๆมากๆนะครับมา ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้มาเราดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับนี่ ในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะครับนี่ขอบ 14 นิ้วนะครับเป็นยางปี 2022 ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวปีใหม่ช่วงนี้นะฮะก็นี่นะครับคันนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ดูได้เลยนะครับสภาพอะไรต่างๆด้านข้างนะฮะ นี่นะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับอะไรต่างๆนะฮะอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับได้ในส่วนของนะครับไฟเลี้ยวข้างตัวรถมาด้วยนะครับนี่นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะก็เห็นกันชัดๆนะครับผมนี่นะฮะ สภาพอะไรต่างๆคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับแล้วตัวนี้ตัว V นะครับเป็นตัวท็อปนะครับในตระกูล Brio หูจับประตูนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ถ้าเป็นตัว S จะเป็นสีดำนะฮะอ่ะ มา เดี๋ยวให้ดูในส่วนของสภาพเบาะกันหน่อยนะครับนี่ตะกี้นี้นั่งอยู่ก็อาจจะไม่เห็นกันตรงนี้นะครับก็ดูได้เลยว่าสภาพอะไรต่างๆก็ไม่มีฉีกขาดนะครับรอยยับอะไรต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหไม่มีเลยนะครับกับรถปี 2012 สภาพอะไรต่างๆสวยงามมากนะครับกับเจ้าเบาะคันนี้นะฮะอ่ะนี่นะครับสภาพอะไรต่างๆนะครับดูกันแบบภาพรวมชัดๆนะครับนี่ดูได้เลยสภาพอะไรต่างๆสวยมากนะครับนี่นะฮะดูได้เลยนะครับสภาพอะไรต่างๆนี่นะครับแล้วเขาก็เล่นดีไซน์ตรงนี้มาเป็นแบบเหมือนลายไม้ด้วยนะครับนี่เป็นสีน้ำตาลนะครับเหมือนสีโกโก้นะฮะนี่ลายไม้อะไรต่างๆตรงนี้บอกเลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับรอยขีดข่วนนี่คือไม่มีเลยมาแล้วมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับคันนี้นะครับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็เรียงตัวกันสวยงามนะครับดูได้เลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆเรียงตัวกันสวยงามมากนะครับดูได้เลยนะฮะดูได้เลยแล้วก็นี่นะครับในส่วนของน็อตอะไรต่างๆตรงนี้ก็แต้มสีก็ยังอยู่นะครับรอยขยับก็ไม่มีนะครับอาจจะมีในเรื่องฝุ่นเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ นะครับผมแล้วก็นี่นะครับในส่วนของนี่นะครับรอยน็อตอะไรต่างๆนะครับบอกเลยว่าตรงนี้ก็ไม่มีขยับอีกเช่นกันนะครับแล้วก็นี่นะครับติ๊กเกอร์เติมลมยางอะไรต่างๆก็ยังอยู่นะครับไม่ได้หายไปเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับนี่นะครับในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆก็ไม่มีขยับนะครับแต่ก็จะมีในส่วนของรอยฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวตรงนี้เราเช็ดให้นะครับนี่แล้วก็ในส่วนนี้นะครับนี่ติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับสำหรับ Honda เนี่ยรถมือ2นะครับชอบหายตัวนี้ก็ยังอยู่เลยนะครับนี่นะฮะดูได้เลยนะครับว่าสภาพอะไรต่างๆตรงนี้ค่อนข้างโอเคเลยมาเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของประตูห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะครับก่อนนี้นะครับสภาพด้านหลังอะไรต่างๆเราก็ให้ดูกันก่อนเลยนะครับสภาพเบาะอะไรต่างๆนี่บอกเลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดหรือรอยเครอะอะไรเลยนะครับด้านหลังอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับตรงนี้ก็เลยสภาพค่อนข้างโอเคเลยมาแล้วดูในส่วนของนี่นะครับเม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับผมโอ้ นะครับนี่นะฮะดูได้เลยว่าอะไรต่างๆตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คก็ยังอยู่กันเดิมๆนะครับผมนี่ดูได้เลยนะฮะเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็ยังอยู่กันโอเคอยู่เลยนะครับไม่มีหายไปเลยแล้วก็ในส่วนของนี้นะครับรอยน็อตนะครับก็ยังไม่มีขยับนะฮะแล้วก็แต้มสีก็ยังอยู่มาเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับว่าในส่วนของการนั่งห้องโดยสารด้านหลังเป็นยังไงนะครับกับคนที่สูง 180 ครับนี่นะครับก็เปิดกันให้เห็นเลยนะครับว่าในส่วนของขานะครับ legroom แรงต่างนะครับค่อนข้างอึดอัดนะครับพื้นที่ในการ relax น้อยมากๆแล้วก็ถ้าเขาไม่ทำเว้ามาเนี่ยติดแน่นอนนะครับยังดีนะครับที่เบาะเขาทำเว้าอย่างนี้มาให้ทำให้การนั่งอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้อึดอัดมากนะครับแต่ก็ นี่นะฮะก็ยังติดๆอยู่ดีนะครับถ้าแบบขยับอะไรต่างๆนะฮะแต่ในส่วนของการมองเห็นอะไรต่างๆก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพดานรถค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ headroom เหลือกันแบบกำปั้นกับอีกครึ่งกว่าเลยตรงนี้ทำให้การนั่งอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าถ้านั่งกันไป2คนไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้านั่งกันไป3คน บอกเลยว่าอัดแบบหายใจไม่ออกเลยนะมันจะเบียดกันมากแล้วก็พื้นที่ก็ค่อนข้างน้อยนะครับนั่งไปอาจจะนั่งได้ไม่นานนะครับตรงนี้นะฮะก็เลือกกันตามใช้งานนะครับสำหรับรถคันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับขนคนสักเท่าไหร่นะครับขนของอาจจะทำได้นะครับแต่ขนคนผมมองว่าถ้านั่งกันไปแค่2คนระยะทางสั้นๆก็ยังทำได้อยู่แต่ถ้านั่งไกลๆมันอาจจะไม่ work สักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็บอกกันตามตรงมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเก็บของด้านหลังกันต่อเลยครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของการเก็บของอะไรต่างๆตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพอะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีสวยเดิมสมบูรณ์มากนะครับไฟนะครับไฟท้าย ตรงนี้นะครับไม่มีรอยเหลืองแตกร้าวนะครับสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแล้วก็กระจกนี่บอกเลยว่าบานใหญ่ๆอย่างนี้ถอยหลังไปเวลานั้นเนี่ยมุมมองอะไรต่างๆมันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับจะไม่เหมือนรถอีโคคาร์คันอื่นนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ก็คือนี่นะครับคันนี้กระจกอะไรต่างๆมันจะอยู่ในส่วนของบนๆเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้กว้างเต็มแผ่นมาแล้วนี้นะครับเวลานั้นถอยมาปุ๊บตรงนี้นะครับมุมมองอะไรต่างๆมันจะชัดเจนเหมือนมีกล้องมองหลังเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งของเขาเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็ในส่วนของการเปิดท้ายอะไรต่างๆตรงนี้ครับนี่ก็เปิดออกมาได้เลยนะครับผมนี่ใส่กุญแจแล้วก็เปิดออกมาได้เลยในส่วนของตรงนี้นะครับการเก็บของก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่ก็สามารถใส่แบบพวกกระเป๋าเดินทางได้ประมาณสัก 2-3 ใบนะครับแต่ก็ถ้าตรงนี้ไม่พอตรงนี้นะครับก็สามารถพับเบาะได้นะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาพับเบาะให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลานานมากกว่าเดิมแต่จะให้ดูในส่วนของสภาพกันนะครับว่าสภาพคันนี้เป็นไงบ้างนะครับนี่ด้านหลังอะไรต่างๆนะครับดูได้เลยว่าเม็ดอาร์คอะไรต่างๆไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับผมดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับผมและคันนี้ด้วยความที่มันเป็นกระจกเต็มบานอย่างนี้นะครับถ้ามันชนมานี่นะครับตรงนี้นะครับนี่มันต้องเปลี่ยนมานะครับมันจะไม่ใช่โลโก้ Honda นะฮะตรงนี้บอกเลยว่ากระจกยังเดิมๆอยู่ครับไม่มีชนเข้ามาข้างหลังอย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้สภาพเข้าโอเคเลย มาแล้วในส่วนของสภาพฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับนี่สภาพอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ขอบอกเลยว่าสภาพสวยเหมือนกันนะครับไม่ต่างจากฝั่งขวาเลยนะครับนี่ดูได้เลยว่าล้ออลอยอะไรต่างๆนะครับสภาพก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่นะครับสภาพสีอะไรต่างๆคือสวยๆเนียนๆเลยนะครับผมผิวพรรณค่อนข้างดีเลยมา แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ให้ดูสภาพเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเข้าประตูนะฮะ นี่นะครับผมนี่นะครับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็เรียงตัวกันสวยนะครับผมนี่นะฮะดูได้เลยนี่นะครับผมแล้วก็นี่นะครับนี่นะครับฝั่งนี้นะฮะอะไรต่างๆก็เห็นกันได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับในส่วนของสลักอะไรต่างๆตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่นะฮะนี่ในส่วนของตรงนี้แต้มสีอะไรต่างๆนะฮะก็ยังอยู่ดีนะครับรอยน็อตไม่มีขยับบอกเลยว่าสภาพคันนี้เดิมจริงๆมาเหลือกันประตูสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยมาประตูสุดท้ายกันแล้วนะครับเราเปิดให้ดูกันเลยนะครับนี่นะฮะอะไรต่างๆตรงนี้นะครับอาจจะไม่เห็นชัดนักนะครับในตอนที่เรารีวิวในส่วนของสภาพภายในตรงนี้นะครับเรา close up ให้ดูกันเลยนะครับว่าสภาพอะไรต่างๆนะฮะนี่ตรงนี้นะครับสภาพอะไรต่างๆตรงนี้ก็ยังสวยดีเลยครับร่องรอยขีดข่วนคือแทบไม่มีเลยนะครับนี่นะดูได้เลยว่าสภาพเบาะอะไรต่างๆก็ยังโอเคอยู่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะฮะ นี่นะครับผมค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของนี้นะครับรอยน็อตอะไรต่างๆตรงนี้ไม่มีขยับแต้มสีก็ยังอยู่ แล้วก็นี่นะครับ รอยน็อตตรงนี้นะครับสลักเลขอะไรต่างๆก็ยังอยู่ดีนะครับผมนี่นะครับดูได้เลยว่ารอยน็อตอะไรต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะนี่ซอกในเดิมๆแล้วก็นี่นะครับแผ่นเพจเลขเครื่องนะครับอยู่ดีนะครับไม่มีหายไปเลยนะครับผมให้ดูกันชัดๆแล้วก็ติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ ยังอยู่สมบูรณ์หมดเลยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆนะครับคันนี้เดิมๆเลยมาเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเจ้า Honda Brio 1.2V ปี 2012 นะครับมาในราคา 309,000 บาทนะครับแต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปคลิปนี้ไปรับส่วนลดไปเลยนะครับ 10,000 บาทจะเหลือเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ในส่วนของฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็ค่าดำเนินการตรงนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับคันแรกของเรานะฮะเอาไปหัดขับอะไรกันอย่างนี้ก็คันนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะอะไรต่างๆที่ให้มาค่อนข้างครบครันสภาพค่อนข้างสวยสมบูรณ์เลยและสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0971828943 นะครับหรือจะไลน์มาก็ได้นะครับ @strcr ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับสามารถทักมาหาแอดมินเราสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบเจ้าคันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราเอารถมาอัปเดตสต็อกกันนะครับเผื่อใครอาจจะไม่ถูกใจหรืออาจจะถูกใจเจ้าคันนี้ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับที่ช่องของเราเรามีรถอีกหลายคันให้เลือกรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เวลาของผมก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ